คือยายเต่าได้งานใหม่นะคะ ได้งานใหม่เพิ่งทำได้2 เดือนค่ะ เป็นโรงงานเล็กๆค่ะ ทำพวกเบอร์เกอร์ แล้วก็แซนด์วิช แล้วก็มีขนมหวานด้วย คือเจ้านายอะค่ะ เป็นคนฝรั่งเศสนี่แหละ อายุน้อยมาก 35 ปี แล้วก็ โคตรโคตรโคตรใจดีเลยค่ะ ใจดีมาก ตอนนี้ยายเต่าจะบอกว่า ยายเต่าไปทำงานที่นี่นะคะ ใช้ระยะทางทั้งหมดในการเดินทาง 5 กิโลเมตรนะคะ 5 กิโลเมตรยายเต่าต้องขับรถไปทุกวัน มาวันหนึ่งนะคะ รถยายเต่าเกิด ปฏิกิริยาที่ไม่ดีค่ะ รถขึ้นสัญญาณเตือนมาเลยว่ามอเตอร์ มีปัญหาต้องเข้า โรงซ่อม ตาลุงก็เลยขับรถ คันที่ยายเต่าขับไปทุกวันเนี่ย ไปที่ ศูนย์โชว์รูมของเปอร์โยไปให้เขาดูเช็คก่อน ก็ไปเช็คอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห วันที่เอาไปเช็คอ่ะเขาบอกเลยบอกว่ารถคุณอ่ะอันตรายมากเลย ไม่สามารถเอาออกไม่สามารถซ่อมได้วันเดียว จะต้องจอดให้ที่โชว์รูมเนี่ยดูอาการไปซ่อมอาการประมาณ 4 วัน เขาบอกว่าประมาณ 4 วันเสร็จ อ้าวพอ ยายเต่าไม่มีรถไปทำงานทำไงล่ะทีนี้ ยายเต่าก็เลยบอก ตาลุงแล้วฉันจะไปยังไงอะทำงาน ยายเต่าต้องปั่นจักรยานไปทำงานค่ะ
รถยนต์เสียต้องปั่นจักรยานไปทำงานนะวันนี้ อุณหภูมิ 3 องศา ที่อุณหภูมิ 3 องศานะจ๊ะ วันนี้ก็ใส่แบตเตอรี่นะ ใส่แบตเตอรี่เป็นรถจักรยาน electric นะ เตรียมพร้อม หนาวหน้ามากเลย หนาวอ่ะ เดี๋ยวขอปิด นะคะ ไปแล้ว
ช่วงปั่นจักรยานไปเนี่ยฝนตก พี่เต่าก็เลยไม่ไหวแล้วก็เลยบอกตาลุงบอกว่าไปเช่ารถให้ฉันเถอะ แล้วก็ตาลุงเขาก็เลยโทรไปที่ ศูนย์ เขาเรียกอะไร ไปที่ศูนย์โชว์รูมอ่ะที่ซ่อมรถอ่ะถามเขาว่าถ้าจะเช่ารถเนี่ยมีให้เช่าไหม ทางโชว์รูมเขาก็บอกว่าไม่มีนะไม่มีให้เช่าค่ะ ตอนนี้ตาลุงทำไงอ่ะเขาก็เลยแนะนำบอกว่าให้ติดต่อบริษัทประกัน ตอนนี้ตาลุงเขาก็เลยมีประกันใช่ไหมคะรถของตาลุงเนี่ยเป็นประกันชั้นหนึ่งตาลุงเขาก็เลยโทรไปที่บริษัทประกันก็ถามบริษัทประกันว่า ถ้าจะเช่ารถเนี่ยทำยังไง ตอนนี้ทางบริษัทประกันเขาก็เลยบอกว่า คุณสามารถไปเช่ารถได้ มีทั้งหมดมี 5 บริษัทที่ contact กับประกันรถชั้นหนึ่งของตะลุงเนี่ยค่ะ ตะลุงเขาก็เลยเลือกที่อยู่เมืองล็อกยองนี้ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะตะลุงก็เลยไปกันที่บริษัท ให้เช่ารถค่ะ
วันนี้ยายเต่าจะไปรับรถ มาขับแทนรถคันที่เสียนะ เดินไปขึ้นรถเมล์ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปลุ้นกันว่าจะได้รถเกียร์ automatic หรือว่า เกียร์ธรรมดาเอามาขับแทน ขับได้1อาทิตย์เท่านั้นนะคะ จะไม่ได้เกินกว่า1อาทิตย์ ประกันจ่ายแค่อาทิตย์เดียว จ่ายให้แค่อาทิตย์เดียว ดูตารางรถก่อนขึ้นรถเมล์ไปรับรถนะ อันนี้เต่านั่งรอรถเมล์ เขาก็จะมีเวลาบอกเลยนี่ เนี่ย มีบอกเลยว่ารถสายไหนจะมาตอนเวลาไหนกี่โมงเนี่ยมาแล้วนะคะรถที่เราจะขึ้น มาแล้วนี่แหละรถคันนี้แหละที่เราจะไปรับรถขึ้นไปรับรถ นะคะ เราต้องขึ้นด้านหน้านะเห็นปะ ก้าวนิดหน่อย
ขึ้นไปบนรถนะคะเราก็จะต้องซื้อตั๋วกับคนขับรถนะคะ หลังจากนั้นคนขับรถเขาก็จะให้ตั๋วเรามาไว้เป็นหลักฐานนะคะ จากนั้นเราก็ต้องเอาไปสแกนกับเครื่องสแกนตั๋วนะคะ เพื่อที่เวลามีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาตรวจนะคะเราจะได้เก็บไว้เป็นหลักฐานได้ว่าเราได้จ่ายค่าตั๋วแล้วนะคะไอ้กล่องสี่เหลี่ยมสีฟ้านั่นนะคะเครื่องสแกนตั๋วค่ะ
ช่วงนี้ช่วงโควิด รถเปิดอากาศข้างบน ระบายลมนะระบายลม เอาเชื้อโรคออก
รถโดยสารก็มาถึงแล้วนะคะสถานีที่ยายเต่าจะต้องลงไปเพื่อที่ไปรับรถนะคะ แต่ปรากฏว่าตะลุงกดออดเพื่อให้คนขับรถเปิดประตูให้ปรากฏว่า คนขับรถไม่ยอมเปิด ตะลุงเลยเดินไปถามว่า ตะลุงเลยเดินไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่เปิดประตูให้อะค่ะดูตะลุงเดินไปแล้วนะคะ ยายเต่ากับตะลุงเลยต้องนั่งรถเลยป้ายไปอีกไกลเลยอะค่ะ ตะลุงกับยายเต่าโมโหมากเลยเป็นเพราะอะไรเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่ใกล้ๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ ดูสิขับไปไกลมากเลยดูเลยป้ายไปเยอะมากเลยค่ะ
Pourquoi lui pas ouvert
Bah, il a aucun oublié, hein.
Oublié.
Bah oui.
มันบอกว่ามันลืมเปิดประตูให้เรา แย่มากยายเต้าอยากจะพูดคำหยาบนะพี่ย่าเลย ต้องมานั่งรออีก
Prendre
พองระบุตอังกอร์อุนฟัว
le 1, on va.
เว้ยทัวมินิต
3 minutes.
แม่
En espérant qu'il n'est pas
อ้าวขึ้นรถคันใหม่แล้วอีกคันแรก
On va rester, on va rester au bord.
อีกคันแรกมันไม่ยอมจอดให้ มันบอกมันขอโทษมันลืม บ้าจริงๆเลย
Je demande, hein, j'ai pas de carte.
โคลดอะไรตัว
Allez, on y va.
ขึ้นรถรอบสองค่ะ รอบแรกมันไม่จอดให้ โชเฟอร์ไม่ยอมจอด มันบอกว่ามันลืม เอาวะละคราวนี้เปิดให้ อันนี้คือสถานีรถไฟเมืองรอกยองนะเนี่ยสถานีรถไฟรอกยอง สถานีรถไฟรอกยอง เป็นรูปเรือเลยนะคะ
มาถึงบริษัทเอวิทแล้วนะคะ เป็นบริษัทให้เช่ารถค่ะ พอเข้ามาถึงเจ้าหน้าที่เขาก็จะขอบัตรประชาชนพร้อมใบขับขี่ของตาลุงและของยายเต่านะคะ ในการเช่ารถครั้งนี้จะต้องเสียทั้งค่าเช่าและค่าประกันนะคะ ค่าประกันรถนะคะ ค่าประกันรถนี่เราต้องจ่ายเองวันละ 23 ยูโร 50 ซองติม รวม 6 วันก็เป็นเงิน 141 ยูโรค่ะ ส่วนค่าเช่ารถเนี่ยประกันชั้นหนึ่งจะจ่ายให้ทั้งหมด 6 วันนี้เป็นเงิน 380 ยูโรค่ะ คือประกันชั้นหนึ่งจ่ายให้เฉพาะค่าเช่า ถ้าเราเช่าเกิน 1 อาทิตย์เราต้องจ่ายเองทั้งหมดค่ะ ประกันชั้นหนึ่งไม่จ่ายให้ จะจ่ายให้แค่อาทิตย์เดียว อันนี้เราเป็นข้อตกลงเสร็จในการเช่าตะลุงก็ต้องเซ็นชื่อรับรู้ในการเช่านะคะ ปรากฏว่ารถที่ได้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เราต้องไปเอารถอยู่อีกที่หนึ่งอะค่ะ อยู่ชั้นใต้ดินนะคะ
ลาได้คันนี้นะคะ เนี่ยคันนี้ค่ะ เป็นยี่ห้อเฮอร์นู มาแล้วจ้า เนี่ยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ สะอาดสะอ้านมากเลย เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ไม่ใช่เกียร์ automatic ยายเต่าจะขับได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ขับมานานมาก โอ้โห
Je sais pas comment pour lever le siège ici.
ตะลุงขับรถขึ้นเนินไม่ได้ค่ะ เป็นเนินสูงอะค่ะที่มันแบบว่ารถที่จอดรถมันแต่เป็นใต้ดินใช่ไหมคะ มันจะขึ้นเนินสูงตะลุงขับไปได้ครึ่งเดียวรถดับ รถถอยหลังถอยหลังถอยหลังยายเต่ากลัวมากเลยต้องเหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทใหม่รถให้ถอยหลังลงมาแล้วให้ขับให้ตะลุงหัดขับ ในลานจอดรถนะคะ ให้ชินกับรถค่ะตะลุงไม่ได้ขับเกียร์ธรรมดามาแค่3 ปีเองตะลุงลืมดูที่ดู ขับแบบเหมือนเด็กหัดขับเลยดับดับติดติดยายเต่าหัวทิ่มหัวตำหมดยายเต่าเลยให้ตะลุงอ่ะหัดขับให้ชินกับรถก่อนนะคะที่ลานจอดรถเนี่ยให้ชินกับระบบของรถก่อนนะคะดูทีดู <laughs> กระยึกกระยือกระยึกกระยือดูดูยายเต่าหัวทิ่มหัวตำหมด โอ้ตะลุงเนาะ
โอ้
C'est ça.
C'est quoi?
Non, j'ai un problème. Bien tourné.
ดูสิลุงจะรอดไหมวันนี้ อึ๊บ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 กลัวนะเนี่ยยายเต่ากลัวนะ
Parce qu'il faut mettre le truc, le papier.
ตอนนี้ ฟังเสียงเพลงไปก่อนนะคะ ยังไม่รู้ระบบ <laughs> คือมันทันสมัยว่ารถเราเยอะมาก มันทันสมัยกับรถตะครูที่เอาไปซ่อมเยอะมากเลย ยังไปหาปุ่มลดเสียงเพลงไม่ได้นะคะ <laughs> ฟังเพลงไปก่อนนะ ตะลุงยังขับกระปิดกระปิดกระปิดกระปอยอยู่เลยอะ่ะ เหมือนเด็กฝึกหัดอะ่ะ เพิ่งหัดขับรถอะไรประมาณนั้นอะ่ะ กระชากหัวติ้มหัวตั้มมันเดยเต่า เจอแล้วยายเต่า เจอแล้วยายเต่าดู นี่ เบาตรงนี้ นี่เบา โครดโครด
Ah oui.
ลุงขับกระชากนั่น น่ะ
Ah. Ouais, c'est bon, c'est bon.
ไม่ต้องใช้กุญแจแบบ เหมือนไอ้เนี่ยใช้แบบ start start stop อะไรเงี้ยน่ะ ก็คือ ใช้เหยียบเบรกแล้วก็กดตุ่มสตาร์ทอะไรเงี้ย stop เหมือนกัน ใช้แค่กุญแจเนี่ยไม่ต้องเสียบอ่ะ มันอัตโนมัติเกินไปอ่ะอย่าต้อง
<laughs> สองคนตายายนะคะพอจอดรถเสร็จแล้วนะหาตุ่มไม่นี่ค่ะตุ่มเบรกมือค่ะทำยังไงเนาะสองคนตายายทำไม่เป็นดูแต่ลุงกดตุ่มโน้นกดตุ่มนี้เห็นเป็นตุ่มพีใช่ไหมคะก็คิดว่าเป็นตุ่ม parking แหละแต่มันไม่ใช่เบรกมือใช่ไหมคะอันนี้ก็สองคนตายายมันทำยังไงเนาะเบรกมือทำยังไงเนาะมารู้ที่หลังอะค่ะอ๋อไอ้ตุ่มพีเนี่ยคือตุ่มเบรกมืออัตโนมัติด้วยอะค่ะ
วันนี้ยายเต่าขับรถไปคนเดียวนะ รถนี่อัจฉริยะมากเลย พอแบบว่าเรามีเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย พอเราเดินเข้ามานะ เนี่ยพอยายเต่าเอาแค่ไอ้ตัวรีโมทเนี่ยมาใส่กระเป๋ามาด้วย ยายเต่าไม่ต้องเปิดตัวนี้เลยนะไม่ต้องเปิดล็อกเลยนะ มันเปิดให้เองอัตโนมัติรถ ดีเนาะ มาค่ะ อันนี้สัญญาณปืดๆเนี่ยคือสัญญาณ เขาเรียกตัวเซ็นเซอร์ ไม่เป็นไรเนาะมือใหม่หัดขับเกียร์ธรรมดา ยังไม่ค่อยชิน ยังเข้าเกียร์ไม่ค่อยนิ่มนะ เข้ เข้าเกียร์นิ่ม แต่เวลารถ ยายเต่าเวลาปล่อยเกียร์น่ะ คือเวลาปล่อยเหยียบเบรก เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์แล้วก็ เปลี่ยนเกียร์ใช่ไหม มันก็เปลี่ยนได้อยู่ แต่เวลารถไปมันจะกระชากนิดหน่อย ยังไม่นิ่มค่ะยังไม่นิ่ม ยายเต่ายังขับรถเกียร์ธรรมดาไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่า ไม่ได้ขับมานานนึบแล้วไม่ได้ขับนานมาก นุกนานค่ะนุกนานค่ะ ถึงที่ทำงานแล้ววันนี้ขับรถมาคนเดียวนะจ๊ะ อันนี้รถเจ้านายรถพนักงานเนี่ยถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วข้างในถ่ายไม่ได้นะคะ แค่นี้นะคะ